สวัสดีครับ กับผม Smokesword ครับ พบกับในเกม GTA San Andreas นะครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาทำการสอนลง mod เกี่ยวกับอ่าพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการลง mod นะครับ ทั้ง CLEO และก็ modloader นะครับ โอเค เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาที่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนะครับ โอเค เอาล่ะ ก่อนอื่นเราจะมาสอนลง CLEO ก่อนนะครับ อ่า สอนลง CLEO ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาที่หน้าเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ อ่า ให้เราทำการคลิกปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับ อ่า download for GTA sa นะครับ หรือก็คือ GTA San Andreas นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวนะครับ อ่า อันนี้จะเป็น CLEO เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ อ่า CLEO เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ โอเค กดดาวน์โหลดด้วยเข้าให้ อ่า มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ โอเค ให้คลิกไปที่คำว่า cleo zip นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไหนไหนไหนตรงนี้นะครับ อ่า ด้วยเข้าให้ โอเค แท็บดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ อ่า กดเมาส์คลิกขวา กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบสร้างโฟลเดอร์ แตกไฟล์แบบที่สามแล้วครับ แตกไฟล์เลย โอเค พอเราทำการแตกไฟล์เสร็จ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ กดเข้าไปเลย อ่า พอเข้าไปในโฟลเดอร์แล้ว ให้เราทำการอ่า ลากคลุมไฟล์ให้หมดเลยนะครับ อ่า ลากคลุมไฟล์ให้หมดเลยนะครับ แบบนี้ ลากคลุมไฟล์ให้หมดเลย จากนั้นก็กดเมาส์คลิกขวา กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็ทำการกด Copy เลย กด Copy ตูดเข้าไป แล้วก็ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวเกมเต็ม GTA San Andreas นะครับ โอเค ให้เราทำการกดเมาส์คลิกขวาเลยนะครับ กดเมาส์คลิกขวาเลย แล้วก็ทำการกด paste กดวางไปเลยนะครับ กดวางเลย ตูดเข้าให้ โอเค เพียงเท่านี้ก็ลง CLEO เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาลงในส่วนของ modloader นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ โอเค modloader เราเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ โอเค ให้เราทำการคลิกไปที่คำว่า download mod ตรงนี้นะครับ อ่า ให้แนะนำว่าให้เราเลือกเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับอ่าเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับโอเค แล้วก็คลิกไปที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ ตูดเข้าให้ โอเค แท็บดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว พอทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ โอเค กดเมาส์คลิกขวา กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบสร้างโฟลเดอร์นะครับ แตกไฟล์แบบที่สามนะครับ แตกไฟล์เลย โอเค พอเราทำการแตกไฟล์แล้ว คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ อ่า กดเข้าไปเลย อ่า ตอนนี้เราเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราขอเอาพวกไฟล์ที่ชื่อ readme ออกไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เอาออกแล้ว โอเค ทางนั้นก็เมื่อเราเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วนะครับ อ่า ให้เราทำการลากคลุมไฟล์ทั้งสองไฟล์นี้เลยนะครับ อ่า ลากคลุมไฟล์ทั้งสองไฟล์นะครับ อ่า ทั้งโฟลเดอร์ modloader แล้วก็ไฟล์ที่ชื่อว่า modloader dot asi นะครับ อ่า ให้ลากทั้งสองไฟล์นี้เลยนะครับ อ่า กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็กด copy เลย ตูดเข้าให้ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวเกมเต็ม GTA San Andreas นะครับ โอเค ให้เราทำการกดเมาส์คลิกขวาเลยนะครับ กดเมาส์คลิกขวาเลย กดเมาส์คลิกขวา แล้วก็ทำการกด paste กดวางไปเลยนะครับ กดวางเลย ตูดเข้าให้ โอเค เพียงเท่านี้ก็เราได้ทำการอ่ะลง modloader เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่า สอนผิดพลาดหรือสอนไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Smoke Sauce คนนี้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย